ครับสวัสดีครับคุณก้อยครับคุณออยครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับรายการรอบบ้านผ่านเมืองพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้บ่ายวันพุธนะครับก็อาจจะฉุกละหุกกันนิดนึงฮะสถานที่ที่เราจะ มาพูดคุยกันนี้นะฮะก็อยู่กันคนละที่คนละทางแต่เนื่องจากว่าเวลานี้นะฮะร้านอาหารเอ่ยโรงแรมเอ่ยที่พักเอ่ยต่างๆเนี่ยไม่ให้เรานั่งนะครับให้เราอยู่ข้างนอกนะฮะก็ค่อนข้างที่จะขลุกขลักสักนิดหนึ่งนะครับวันนี้ผมอยู่กับคุณนวรัตน์สัมพันธ์ศรีนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท วี อาร์ Global Property นะครับแล้วก็คุณ ลักษมนธรรมมิตรนะครับประธานบริษัทธรรมมิตรแอนด์โคจำกัดนะฮะซึ่งขออนุญาตเรียกชื่อเล่นๆคุณก้อยแล้วก็คุณออยแล้วกันเนาะอาจจะได้
ค่ะ
พูดคุยกันถึงเรื่องของมาตรการของรัฐนะครับเวลานี้นะฮะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การเปิดเมืองนะฮะของภูเก็ตนะครับซึ่งก็เป็นที่คึกคักและเป็นที่ฮือฮานะครับเพราะว่า เรียกว่ารัฐบาลนะฮะ ครม.ทั้งชุดเลยนะฮะจะว่า จำนวนประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เรียกว่าไป ชุมนุมกันอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตเกาะภูเก็ตนะครับแล้วก็เห็นว่ามีทางหอการค้านะฮะทั่วประเทศนะฮะไปเพื่อที่จะให้ทำยังไงจังหวัดภูเก็ตเนี่ยบูมขึ้นมาในเรื่องของการท่องเที่ยวนะซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกสีสันหนึ่งเป็นอีกช่วงหนึ่งของช่วงวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับผมคิดว่า ในเรื่องของการ ทำการตลาดนะฮะในช่วงนี้เนี่ยนะครับเราก็ค่อนข้างที่จะปรับตัวกันนะครับคุณก้อยมีอะไรแนะนำท่านผู้ชมไหมครับในช่วงนี้ว่าเราจะปรับตัวยังไงนะฮะในเรื่องของการท่องเที่ยวหรือในเรื่องของระบบของ อสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับคุณก้อยครับ
ค่ะ จริงๆขึ้นหัวข้อว่าเรื่องของการท่องเที่ยวก็ดูเหมือนมองแล้วมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกันใช่ไหมคะ ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า เอ่อ พอด้านของ เอ่อ นัก นักท่องเที่ยวหรือว่าภูเก็ตเองเนี่ยเป็นเหมือนเมืองที่เป็น destination world เป็นจุดหนึ่งของโลกเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอมันมีนักท่องเที่ยวหายไป เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ ในภาคอสังหาเราเองก็เงียบมาปีปีกว่าแล้วค่ะ ทีนี้เราก็เลยมีการคุยกันเหมือนกัน เราก็พยายามจะคุยกับทางผู้หลักผู้ใหญ่ใน ในบ้านเมืองเหมือนกันนะคะ ว่ามันจะมีมาตรการอะไรบ้างที่จะทำให้ ภูเก็ตเนี่ยมันจะกลับมาเหมือนเดิม ถึงจะกลับมาไม่มาเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าก็จะทำกับขวัญกำลังใจกลับมา ทีนี้ทางบริษัท วี อาร์ เองอะค่ะ เรามีที่ปรึกษานะคะ คือวันนี้ก็ได้เชิญคุณออย ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในภาค ภาคของ เอ่อ อสังหาที่ภูเก็ต และก็เมืองท่องเที่ยวหลายเมืองอะค่ะ ว่าจะเป็นที่สมุยด้วย
ครับ
เป็นที่เกาะลันตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยอยากจะแบบ
ครับ
มา มาแชร์ประสบการณ์ดีกว่าว่าตอนนี้เนี่ยในสถานการณ์ของภูเก็ตเองอะค่ะ เป็นยังไงบ้าง แต่ว่าโดยส่วนที่แบบ วี อาร์ หรือก้อยเองก็พยายามที่จะ เอ่อ ปรับตัวเข้าหากับ เอ่อ สถานการณ์ดีกว่า เพื่อที่จะทำให้ภาคอสังหาเองอะค่ะ มัน มันได้กลับมา เอ่อ เหมือนเดิมหรือไม่เหมือนเดิมเนี่ย มันก็แบบเป็นจุดเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณพลค่ะ
ครับครับก็ถามต่อเลยครับถามคุณออยเลยครับว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับที่ภูเก็ตนะครับพวกเราอาจจะยังไม่ได้สัมผัสนะครับมองแต่ภาพข่าวนะบรรยากาศตรงนั้นเป็นยังไงการปรับตัวของผู้ประกอบการเป็นยังไงบ้างครับ
คือที่ภูเก็ตผู้ประกอบการค่อนข้างตื่นเต้นนะคะ ก็อย่างอย่างว่าเนาะเราปิดมาเกือบสองปีแล้ว ก็คล้ายๆเป็นความหวังอะค่ะ แล้วก็
ครับ
<coughs> โชคดีที่ภาคเอกชนของทางภูเก็ตอะค่ะให้ความร่วมมือกันดีมาก แล้วก็เอ่อต้องการแค่การสนับสนุนของภาครัฐในลักษณะที่เอ่อคล้ายๆว่าการเดินทางเข้ามาในภูเก็ตและการอยู่อาศัยมันทำได้จริงในภาคปฏิบัติ คือมาตรการปัจจุบันที่ที่ให้เข้ามาภูเก็ตอะค่ะเอ่อมาตรการคัดกรองในการเข้ามาเนี่ยพอรับได้อยู่
ครับ
ค่อนข้างเข้มข้นแต่ว่าก็ยังทำได้
ฮะ
แต่ว่าพอเข้ามาแล้วต้องตรวจซ้ำตรวจซ้ำเนี่ย
ครับ
<coughs> ไม่ค่อยดูแล้วเสียงตอบรับไม่ค่อยดี แล้วก็การกักตัวจะต้องกักในโรงแรม เอช เอช เอ Plus
ครับ
ทำให้ต่างชาติหลายคนที่เขามีอสังหาริมทรัพย์อยู่ที่นี่ค่ะ ส่วนใหญ่คนที่มาภูเก็ตแล้วแล้วแล้วยินดีจะผ่าน condition เยอะๆ อย่างเงี้ยไม่ใช่นักท่องเที่ยวแน่ ต้องเป็นคนที่อยู่ระยะยาวอะค่ะ เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ส่วนใหญ่จะมีบ้านอยู่ที่ภูเก็ตอยู่แล้ว
ครับ
แล้วการที่ให้เขาต้องไปพักโรงแรม แล้วก็จ่าย full service สิบสี่ วัน มันก็ค่อนข้างสูงอะนะคะ
ครับ
ก็เอ่ออาจจะตรงเนี้ยบั่นทอนความอยากของคนที่ต้องการจะเข้ามาภูเก็ตไปไปส่วนหนึ่งเยอะเหมือนกัน
ครับครับก็ทางทางรัฐเนี่ยมีอะไรส่งเสริมเป็นกรณีพิเศษไหมครับในช่วงนี้นะครับมาตรการที่ที่มีมาของของภาครัฐที่บอกไว้นะครับฮะ
ของภาครัฐไม่ไม่
หมายความว่าให้ให้การสนับสนุนฮะให้ให้อะไรบ้างเรื่องของเงินทุนไหมหรือว่าให้เกี่ยวกับเรื่องของการประชาสัมพันธ์หรือการโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยนะครับฮะครับ
ประชาสัมพันธ์ทำ <coughs> ประชาสัมพันธ์ทำค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าเหมือนทำแล้วมันไปติดในช่วงที่แบบขอ
ครับ
ซี โอ อี ไม่ได้เข้าวีซ่าเข้าประเทศติดขัดเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเวลาแบบรู้สึกอยากมาแล้ว แต่พอไปเช็คขั้นตอนจริงๆเนี่ย มันไม่มี one stop หรือว่า criteria ที่ชัดเจนว่าใครเข้าได้ใครเข้าไม่ได้ พอถึงพอถึงจุดนั้นแล้วเนี่ย
ครับ
<coughs> สิ่งที่มันสิ่งที่มันแรงกว่าการประชาสัมพันธ์ภาครัฐก็คือข้อมูลที่ให้กันเองระหว่างผู้เดินทางต่างชาติด้วยกัน อาจจะเป็นเพจของ expat อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง
ครับ
ข่าวด้านลบมันไปเร็วกว่าข่าวด้านบวกอยู่แล้วเนาะ
<chuckles>
<chuckles>
อ่า
ค่ะ
เอ่ออีกเรื่องหนึ่งที่ผมได้ยินข่าวมานะครับว่ามีการฉวยโอกาสอยู่เหมือนกันนะครับเอ่อค่าโดยสารนะครับเอ่อแท็กซี่หรือว่าการรับผู้โดยสารในเมืองนะครับอันนี้เป็นข่าวที่ผมเพิ่งฟังมานะครับก็จะเป็นข้อเท็จจริงมากน้อยขนาดไหนอันนี้ไม่ไม่ทราบนะฮะแต่ทีนี้เอ่อเห็นว่าเอ่อผู้ประกอบการก็คึกคักอย่างที่คุณออยว่าเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นจะถามว่าเอ่อในส่วนของเอ่อในด้านต่างประเทศนะฮะในเรื่องของสนามบินที่จะรองรับนะฮะแล้วก็สายการบินที่จะเข้ามาแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับซึ่งก่อนหน้านี้เราได้ยินว่าทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะก็มีเรื่องของ Elite Card นะฮะหรือว่าการ์ดที่จะขายให้กับนักท่องเที่ยวที่เป็นระดับบนนะครับซื้อบัตรเอ่อเรียกว่าอะไรบัตรใบละหนึ่งล้าน อ่า ยู เอส หรือว่าหนึ่งล้านบาทเนี่ยนะครับมาเพื่อที่จะมาอยู่ไทยเราในระยะอาจจะช่วงหนึ่งนะครับแต่โดยเฉพาะไฮไลท์ก็คือมาที่จังหวัดชายแดนภาคภาคภาคใต้นะฮะก็คือ จังหวัดภูเก็ตเอยกระบี่เอยหรือพังงาเอยอย่างเงี้ยนะครับอันนี้อันนี้ มีมีข้อมูลมีรายละเอียดยังไงบ้างครับคุณออยครับ
ไทย <clears throat> ตัว Thailand Elite Card ค่อนข้างได้รับความสนใจสูงนะคะ เอ่อแต่โดยมากจะเป็นโซนทางเอเชียมากกว่าที่จะเป็นโซนทางยุโรป
ครับ
ค่ะเนื่องจากว่าจริงๆแล้วมันคือมันคือจ่ายทิ้งอะเนาะซื้อซื้อขาดเลย
อ๋อ ครับ
แล้วก็
ครับ
<clears throat> เอ่อได้วีซ่ามาแต่ว่าวีซ่าของ Thailand Elite เนี่ย category มันอยู่ใน Tourist เพราะฉะนั้นมันจะทำงานไม่ได้ มันจะเป็นเหมือน Luxury Visa จริงๆอะค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ แต่ว่าที่มี enquiry เข้ามามากเลยแล้วตกใจมากก็คือเป็นแค่ข่าวทางทีวีอะค่ะว่าจะมีการพิจารณาว่าถ้ามีต่างชาติมาลงทุน
ก็พูดถึง
สองแสนห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์อะไรประมาณนั้นค่ะแล้วก็จะได้วีซ่าสิบปี
ฮะฮะ
แล้วก็ข่าวที่ว่าจะให้ต่างชาติถือครองที่ดินได้อันนั้นนะคะโห enquiry ถล่มทลายทั้งๆที่มันเป็นแค่แบบไอเดีย
อ๋อ ฮะ ครับครับ
<coughs> ยังไม่เข้าครม.ด้วยซ้ำ
อ่า <laughs> ก็ถ้ามองในในภาพของภาคอสังหานะครับมันมันน่าจะมีอะไรที่ ที่เป็นอะไรล่ะ good news นะครับเป็นข่าวดีก็ว่าได้นะคุณก้อยมีความเห็นยังไงครับเพราะว่าถ้าเป็นประมาณอย่างนี้เนี่ยต่างชาติสนใจแน่นอนครับประเทศไทยเราเนื้อหอมนะครับตอนนี้อ่ะ ครับคุณก้อยครับ
จริงๆต้องพูด ที่คุณออยพูดนะคะว่าถ้ามันออกมา
อ่ะ
เป็นรูปธรรมแล้วเนี่ยเราในฐานะเอเจนต์เราก็ต้องตื่นอยู่แล้วค่ะเพราะว่ามีลูกค้ามีกลุ่มลูกค้ารอ ที่จะบริการ ก็ยังเป็นห่วง ระหว่าง เอาตั้งแต่เรื่องขององค์การของรัฐแต่ละหน่วยงานแล้วกันนะคะที่แบบสื่อสารกันเองเราในฐานะ บัตรอะบางทีเราก็จะได้ข้อมูลที่มันมันไม่เหมือนกันแตกต่างกันแล้วเรายังต้องไป กับลูกค้า กลายเป็นว่าแบบมันก็สับสนสู่สับสนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะจริงๆตัวนี้เนี่ยเราก็ จำเป็นต้องผลักดันกันมากกว่าเหมือนคุณออยเองอ่ะก็อยู่ใน เอกชนที่มีส่วนผลักดันของภูเก็ตอะค่ะเยอะที่ก็เกิด ก็เองก็แบบเนี่ยค่ะพรุ่งนี้เนี่ยมีจะมีแบบผู้หลักผู้ใหญ่มาแบบพบปะกันแบบ private นิดนึงก็จะคุยกันถึงเรื่องนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามจะช่วยกันผลักดันนะคะว่าเพื่อให้มันเป็นรูปธรรมจริงๆแต่ถามว่าความคิดเห็นเป็นยังไงดีที่สุดก็คือทำให้มันเกิดขึ้นให้เร็วที่สุดนะคะเราก็จะได้แบบสู่การรูปแบบเปลี่ยนแปลงจริงๆสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ก็ถือว่าเป็นเป็น ช่วงเวลาหนึ่งที่จะ ทำให้ บริษัทที่ ทำงานด้านอสังหาเนี่ยก็ได้ประโยชน์นะผมว่าที่ที่ภาพใหญ่ก็คือประเทศไทยเรานะฮะจะได้ประโยชน์นะฮะเพราะว่าความสนใจของต่างชาติจริงๆก็มีอยู่แล้วแต่ถ้าเรายิ่งบูมในตอนนี้แล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องไวรัสโควิด สิบเก้า ก็ตามนะฮะแต่ถ้าเราทำต่อเนื่องนะครับเห็นว่าจังหวัดอื่นๆก็ก็เริ่มเริ่มที่จะ ทำอยากจะทำแบบจังหวัดภูเก็ตเหมือนกันนะครับทีนี้มาถามในเรื่องของการที่ ข่าวที่ออกมาอย่างนี้เนี่ยนะฮะมันมีผลทำให้ตัวเลขของ การที่จะเพิ่มขึ้นของรายได้ในจังหวัดภูเก็ตอันอย่างนี้กันในฐานะที่คุณออยอาจจะ อยู่ในอยู่ในส่วนของการอยู่ในพื้นที่อะไรประมาณอย่างนี้นะครับคิดว่าผลที่จะได้จากการที่รัฐบาลมามีมาตรการตอนนี้ น่าจะน่าจะเกิดอะไรขึ้นขึ้นในในแง่บวกบ้างไหมครับ
<coughs> จริงๆพูดตามตรงมาตรการรัฐบาลที่มีกับการลงทุนจากต่างประเทศนะคะ <coughs> ส่วนใหญ่เนี่ย จะออกมาตรการมาในลักษณะที่ เราได้หลายต่อค่ะ ประเทศไทยจะได้หลายต่อ
ครับ
ได้แบบ exchange rate ได้โรงแรมได้คนพักอาศัย แล้วก็
ครับ
ทุกๆอาชีพที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวก็จะได้รับได้รับ ส่วนแบ่งกันหมดนะคะ อันนี้คือส่วนใหญ่แล้วมาตรการจะออกมาลักษณะนี้
ครับ
เช่นการให้พักในโรงแรม เอฟ เอช เอ Plus สิบสี่ วันเนี่ย
ฮะ
นอกจากเรื่องของความปลอดภัยแล้วแน่นอนว่าก็ต้องเป็นเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วย คือไม่ให้พักในที่พักของตัวเอง
ครับ
ปลอดภัยกว่าด้วยที่มาอยู่ในโรงแรมที่พักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ อุตสาหกรรมท่องเที่ยวก็ได้รับส่วนด้วย เพราะว่าการพักในโรงแรมเนี่ยก็ต้องทานอาหารโรงแรมเนาะ จะออกไปไหนก็ต้องใช้บริการสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ ครับ
<coughs>
ฮะ กับก็กลับมาที่คุณก้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าแนวทางที่ นักอสังหาริมทรัพย์นะฮะจะต้องช่วยกันนะครับในสถานการณ์แบบนี้นะฮะเราช่วยกันแบบไหนยังไงฮะคือแต่ละบริษัทหรือแต่ละตัวแทนนะฮะที่ดูแลอสังหาริมทรัพย์ใน จังหวัดภูเก็ตเองก็ตามนะฮะหรือว่าทาง กระบี่พังงา หรือว่าแม้แต่ทางสุราษฎร์ธานี เกาะสมุยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีมีความร่วมมือกันยังไงมีการช่วยเหลือกันยังไงบ้างครับ ครับ
ก็ในในเอาในส่วนกลางก่อนนะคะ เนื่องจากว่าส่วนกลางเองเนี่ยอย่างที่กรุงเทพมหานครนะคะ คือส่วนกลางเองเนี่ยคืออย่างที่กล่าวไปแล้วคือ กับทางผู้หลักผู้ใหญ่ในทุกๆในทุกๆ segment เลยที่เกี่ยวข้องในกับภาคของอสังหาอ่ะเมื่อเมื่อกี้ที่พูดคุณออยพูดไปแล้วการท่องเที่ยวก็เกี่ยวใช่ไหมคะแล้วทีนี้เนี่ย ส่วนของที่เป็น เอ่อ มาตรการของพวกรัฐออกมา ก็กี่ที่เราจะแบบพยายามผลักดันให้มันเร็วที่สุด ส่วนของที่หน่วยกำลังที่สำคัญที่สุดก็คือ คุณออย ตัว
ครับ
เลยแบบทราบปัญหาทราบ เอ่อ ทุกสิ่งทุกอย่างว่ามันเกิดขึ้นจริงหรือไม่จริง แล้วถ้า ถ้ามันไม่จริงเนี่ยแบบจะต้องหาวิธีแก้ยังไง คือนัก นักอสังหาเองอะค่ะ ก็พยายามจะช่วยกันผลักดันทุกๆ ทุกๆทาง รวมถึงจริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวข้องอย่างเช่นกรณีเรื่องของวัคซีนนะคะ เรายังต้องเข้าไปแบบอย่างวันๆเนี่ยคือก้อยกับ partner เนี่ยรับโทรศัพท์เยอะมากหนึ่งคือหาวัคซีนให้กับองค์กรตัวเอง มีหนทางออกคือเรื่องของ เอ่อ เตียงที่มันไม่พออยู่ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วยังแบบมีผลกระทบในเรื่องของ เอ่อ แรงระเบิดอะไรต่างๆของสารเคมีอะไรเงี้ย คือมันรู้ว่า รู้ว่าแบบตอนนี้ค่ะ มัน มันภัยมันมาทุกทาง เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุด ต้องมากกว่านะคะ ก็พยายามที่จะมองโลกว่าโอเคหลังจากนี้เนี่ยมันต้องดีขึ้น มันต้องแบบเข้มแข็งที่จะต้องมีการแบบเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือแบบพัฒนาที่แบบมองกันนะคะ รวมไปจนถึงไปปีหน้าเลยเนี่ยคือแบบ เรื่องของมาตรการดอกเบี้ย เรื่องของการลดหย่อนภาษีด้วยเรื่องอะไรค่ะ ตอนนี้เราก็รวมตัวกัน แล้วก็ผลักดันในเรื่องนี้ของงานหน่วยงานแต่ละหน่วย เพราะว่ามันเหมือนเป็นเหตุการณ์ที่มันไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลย พวกเราเนี่ยอายุกัน แตะๆเลขห้าใช่ไหมคะ คือก็ ก็ไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ บางคนอายุ แปดสิบ เก้าสิบ จะถึงร้อย ก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ เพราะนั้นอะไรหลายๆอย่างมันใหม่มากอะค่ะ คือมันก็ต้อง ก็ต้องร่วมมือกันค่ะ ค่ะ
ครับครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะครับอยากจะขอให้คุณออยได้ฝากข้อคิดนะถึงท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรายการแล้วก็อาจจะบอกท่านผู้ชมทั้งนักลงทุนเองนักท่องเที่ยวเองนะครับว่า ภูเก็ตหรือว่าจังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะมีอะไรที่น่าสนใจนะครับครับ
<clears throat> คือจริงๆภูเก็ตมันจะมีมันมีเอกลักษณ์ของท้องถิ่นอยู่อะนะคะว่า
ครับ
ถ้าเราต้องการจะไปสัมผัสความรู้สึกของเมืองภูเก็ตจริงๆก็ต้องเข้าไปที่เมืองเนาะก็จะได้ความรู้สึกของคนท้องถิ่น มันจะมีย่านที่ต้องการสัมผัสความรู้สึกของเอ่อ
ครับ
Western Life มันก็มีย่านที่คนต่างชาติอยู่เยอะมันก็จะได้ความรู้สึกของการอยู่ย่านคนต่างชาติ
ครับ
เอ่ออสังหาริมทรัพย์ที่ภูเก็ตดูแล้วยังไปได้นะคะ แล้วก็คือข้อดีของมันข้อดีของมันคือมันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่การซื้อที่พักอาศัย
ครับ อ่า
คือที่ภูเก็ตเนี่ย <coughs> มันจะ adva มันจะ advance กว่ากว่าจังหวัดอื่นนิดนึงก็คือว่าบ้านพักเนี่ยเราสามารถจดเป็นโรงแรมได้
อ๋อครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถซื้อบ้านพักในขณะที่คุณเอ่อใช้มันลงทุนได้ในเวลาที่ไม่ได้ใช้งานมัน เพราะฉะนั้นการซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่ภูเก็ตจะเป็นมากกว่าการซื้อที่พักอาศัยละ
ครับ ครับครับอืม
ค่ะอันนี้ก็คือจริงๆถ้าเกิดว่าจังหวัดอื่นจะเข้ามาศึกษาข้อมูลตรงนี้ว่าตรงนี้ดีมากภูเก็ตแบบไปไปไปเร็วกว่าจังหวัดอื่น คอนโดมิเนียมของเราเนี่ยคอนโดมิเนียมที่จังหวัดภูเก็ตสามารถจดเป็นคอนโดมิเนียมเพื่อการพาณิชย์ได้
ครับ
ทั้งตึกเลยนะคะทั้งอาคารในขณะที่จังหวัดอื่นยังไม่ได้ทำ
โอ้ ครับครับอ่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเป็นจุดเด่นนะครับเป็นจุดเด่นถ้าคุณออยไม่ได้บอกเราเนี่ยเราก็อาจจะไม่ทันได้คิดหรือว่าไม่เอ่อไม่ได้ความรู้ความเข้าใจนะครับเพราะว่าเอ่อบ้านหรือคอนโดเราเนี่ยบางทีจะให้ผู้อื่นมาพักนะฮะแล้วเราได้รับรายได้ด้วยเนี่ยนะฮะก็อาจจะกลัวในเรื่องของด้านของกฎหมายนะฮะหรือข้อบังคับต่างๆนะฮะถ้าเป็นที่ภูเก็ตก็เป็นข้อยกเว้นก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับก็มาที่คุณก้อยด้วยดีกว่าครับฝากข้อคิดกับผู้ชมสักนิดหนึ่งครับ ครับ
ค่ะ
เชิญ
ก็ ตอนนี้ก็คงจะต้องตั้งสตินะคะ เพราะว่าหลายเรื่องเข้ามา
ครับ
เอ่อ แล้วก็ต้องพยายาม เอ่อ เสพข่าวที่มันไม่ใช่ fake news นะคะ แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้เป็นข้อมูลที่ดีมากสำหรับเมืองภูเก็ตอีกหลายๆเรื่องเลยค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยเราจะเชิญคุณออยมาพูดคุยนะคะ ในอสังหาริมทรัพย์ดีกว่าในแต่ละ segment ว่ามันมีการเพิ่ม value ให้กับนักลงทุนหรือผู้ที่อยู่อาศัยเองยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็น
ครับ
เป็นข้อคิดแล้วกันว่าเมืองภูเก็ตก็เหมือนจะเป็น sandbox อย่างที่รัฐบาลพยายามจะผลักดันบอกว่าคือ sandbox แต่มันก็ไม่ใช่แค่เรื่องของการท่องเที่ยวอย่างเดียว มันควรจะเรื่องของเศรษฐกิจเดียวด้วย
ครับ
มันควรจะเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ชีวิตความเป็นอยู่หรืออะไรต่างๆค่ะ ให้เพื่อเป็นให้ยังคงรูปความเป็น Destination World คือเป็นเมืองที่ใครๆอาจจะไม่รู้จักกรุงเทพด้วยซ้ำ แต่ทุกคนรู้จักเมืองภูเก็ตอย่างนี้ค่ะ ก็
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ยัง ยังเป็นอะไรที่อยู่ในใจของชาวต่างชาติทั่วโลกเลยค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีอีกครั้งหนึ่งนะฮะเอ่อเป็นจังหวะนะฮะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ทางรัฐบาลก็มีมาตรการกับทางจังหวัดภูเก็ตโดยเฉพาะนะฮะซึ่งก็หลังจากนี้เราคงจะได้เห็นจังหวัดอื่นๆในประเทศไทยเราที่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวนะฮะที่จัดกิจกรรมอย่างนี้นะฮะเพื่อทำยังไงให้เศรษฐกิจของไทยเรานะฮะถึงแม้ว่าจะมีภาวะวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า ก็ตามนะฮะก็คงจะต้องช่วยๆกันในหลายฝ่ายนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคงจะต้องเชิญคุณออยคุณก้อยได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ลงรายละเอียดไปมากขึ้นกว่านี้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณนวรัตน์สัมพันธ์ศรีนะครับคุณก้อยนะฮะกรรมการผู้จัดการบริษัท บี อาร์ Global Property นะฮะแล้วก็คุณออยนะฮะคุณลักษมนธรรมมิตรนะครับประธานบริษัทธรรมมิตรแอนด์โคจำกัดนะฮะผมกลัวว่าจะ พูดบริษัทผิดนะฮะชื่อผิด <laughs> ก็เลยต้องดูโพยสักนิดหนึ่งนะครับก็เราจะลากันไปตรงนี้แล้วก็ผมจะมีคลิปนะฮะเล็กๆนะฮะให้ท่านชมบรรยากาศของ ภูเก็ตนะฮะณเวลานี้ว่าเป็นยังไงนะครับก็ลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันนะครับขอบคุณครับคุณออยครับคุณก้อยครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ